ผลงานของผมคือ Project Based Learning Developing twenty-first Century Skill for Student นะครับ ผลงานของผมเป็นโครงงานวิชาคอมพิวเตอร์นะครับ เพื่อพัฒนาทักษะของผู้เรียนในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด นะครับ ตัวโครงงานคอมพิวเตอร์ของผมเนี่ยนะครับ จะฝึกให้นักเรียนมี critical thinking and reasoning คือนักเรียนเนี่ยสามารถแสดงถึงเหตุผลการทำงาน การตัดสินใจ การแก้ปัญหา การบริหารคน งานและเวลาได้นะครับ ตัวนักเรียนเองจะได้แสดงออกถึงความคิดสร้างสรรค์นะครับ มีอิสระในการสร้างงาน การตัดสินใจทำงานทำจากเรื่องที่นักเรียนสนใจ ตัวนักเรียนเองเนี่ยนะครับ ต้องมาสร้างเครือข่ายเพื่อร่วมมือกันเรียนรู้วิชาของผมนะครับ นักเรียนอาจจะใช้ เอ็ม เอส เอ็น หรืออาจจะใช้ Facebook เพื่อเป็นกลุ่มในการเรียนรู้นะครับ ตัวนักเรียนเองเนี่ยต้องเลือกเทคโนโลยีที่เหมาะสมกับโครงงาน โครงงานที่นักเรียนได้เลือกนะครับ จากการเป็น self direction เนี่ยเลือกเองกำหนดเทคโนโลยีที่จะใช้เอง เพราะฉะนั้นจึงต้องมีเทคโนโลยี literacy นะครับ เพื่อนำมาประยุกต์ใช้ได้เหมาะสมกับงานของตัวเองสำคัญที่สุดสุดท้ายมันเป็นเรื่องของ ethic หรือคุณธรรมด้วยก็คือ การให้ความสำคัญของข้อมูลแหล่งข้อมูลหรือหลักฐานที่มาของข้อมูลนะครับ นักเรียนต้องระบุหลักฐานทำงานทุกอย่างจะต้องมีหลักฐานมีสิ่งที่อ้างอิง เมื่อเขาเลือกหัวข้อเนื้อหาแล้วเนี่ยแล้วเขามีตารางการทำงาน เขาต้องเป็นคนบริหารตารางการทำงานเองกำหนดว่าจะทำอะไรตรงไหนเมื่อไหร่ นักเรียนเป็นผู้กำหนดทั้งหมด เทคโนโลยีที่ใช้เนี่ยนะครับ และตัวชี้วัดเนี่ยนักเรียนกำหนดนะครับ ไม่ใช่ผมกำหนดนะครับ รวมไปถึงวิธีการประเมินด้วย ใน draft เนี่ยนะครับจะต้องมีทั้งหมดนี้เรียนกับผมนะครับ ต้องตื่นตัวตลอดเวลานะครับ mark ที่ สอง เรียกว่า progress report หรือรายงานความก้าวหน้าเนี่ยผมไม่บอกนะครับว่านักเรียนเนี่ยจะต้องส่งเมื่อไหร่ ผมบอกเด็กว่าผมจะเรียกดูเมื่อไหร่ก็ได้ นักเรียนต้องอธิบายผมได้ว่าขณะนี้ทำไปถึงไหนแล้วทำอะไรเสร็จไปแล้วบ้าง อะไรกำลังทำอยู่ อะไรยังไม่ได้ทำคิดเป็นกี่เปอร์เซ็นต์นะครับ ด้วยความที่ผมเองเนี่ยทำงานให้กับหลายหน่วยงาน เช่นกระทรวงศึกษาด้วย บางครั้งผมไม่มีเวลาเนี่ย progress report ครั้งล่าสุดเนี่ยผมให้เด็กอัพขึ้น YouTube มาส่งผมเลยนะครับสามนะครับ ในส่วน mark ที่สำคัญก็คือ presentation เด็กเนี่ยทำโปรเจกต์ของตัวเอง คิดเรื่องที่ตัวเองอยากจะทำทำแล้วเนี่ยไม่สามารถบอกได้ว่าดีหรือไม่ดี ต้องเอาไปให้กลุ่มเป้าหมายที่เขาอยากจะทำให้ดูดู เช่นเขาอาจจะกำหนดเป้าหมายเป็นครู กลุ่มเป้าหมายนักเรียน รุ่นน้องรุ่นพี่แล้วแต่เขานะครับ เขานำอาจจะเป็นสื่อนำนำเสนออย่าง PowerPoint หรือบางครั้งก็ตัดต่อวิดีโอ นะครับเอาไปเสนอให้ครูที่ปรึกษานะครับสุดท้ายแล้วเนี่ย การส่งรายงานก็คือ e-report ทำเป็นลักษณะของอิเล็กทรอนิกส์ไฟล์เช่น พี ดี เอฟ Word ไม่มีปัญหานะครับบางครั้งบางคนส่งเป็นวิดีโอด้วยซ้ำนะครับบางคนส่งเป็น e-book นะครับ ท้ายและสำคัญที่สุดเนี่ยนะครับคือ evaluation หรือการประเมิน เด็กของผมนะครับ ต้องประเมินตัวเอง ประเมินเพื่อนร่วมชั้นอื่นนะครับ ประเมินร่วมชั้นเพื่อนร่วมชั้นอื่นหมายความว่ายังไงอย่างเช่นปีนี้ผมสอนสายวิทย์ห้องหก เจ็ด แปด เก้า เมื่อเด็กส่ง e-report เสร็จปกติส่งงานเสร็จจบ การประเมินผลเป็นเรื่องของครูแต่ตอนนี้การประเมินผลได้เปลี่ยนไปแล้วการประเมินผลจะเป็นเรื่องของนักเรียนนักเรียนต้องประเมินตนเองประเมินตนเองเสร็จ นักเรียนไปประเมินคนอื่นห้องหกไปประเมินห้องเจ็ด เจ็ดไปประเมินห้องแปด แปดไปประเมินห้องเก้า เก้าย้อนกลับมาประเมินห้องหก นะครับ นอกจากประเมินตัวเองแล้วเนี่ยถามว่าผมเคยถามเด็ก ประเมินตัวเอง ประเมินตัวเอง ใช้อารมณ์หรือใช้ความรู้สึกผู้ตัดสินเหรอไม่ใช่เด็กรู้ทันทีว่าประเมินเนี่ยตามตัวชี้วัดที่เขากำหนดไว้บนดราฟ เมื่อเขาประเมินเสร็จแล้ว เขาจะรู้ว่างานของเขาสำเร็จหรือล้มเหลวจากผลการประเมินสิ่งที่เขาทำให้ผมผมย้ำเสมอเรียนกับผมสำเร็จหรือล้มเหลวไม่ใช่ประเด็นคุณมีสิทธิ์ได้เกรดสี่ทั้งสำเร็จหรือล้มเหลวแต่ว่าคุณสำเร็จคุณบอกผมได้ไหมคุณจะไปทำยังไงต่อ ถ้าล้มเหลว คุณมีโอกาสทำใหม่อีกครั้งคุณจะทำอะไรนะครับโปรเจกต์ของผมเนี่ยหลากหลายวิชาทุกกลุ่มสาระ แล้วเด็กได้ไปเรียนรู้ทำงานร่วมกับครูแต่ละคนเพราะฉะนั้นจะเรียนรู้ในชีวิตอนาคตที่จะไปพบกับความเปลี่ยนแปลงนะครับในส่วนของข้อมูลเนี่ยอย่างที่เห็นนะครับผมใช้หลักฐานมากมายว่าเด็กใช้เทคโนโลยีให้เหมาะสมกับตัวงานนะครับจากหลักฐานที่เกี่ยวกับ ไอ ซี ที และสุดท้ายนะครับคอนเซปต์ง่ายๆของ Learning and Innovation Skill ก็คือ เขาเรียนโดยการลงมือปฏิบัติ อย่างอย่างที่ผมพูดไปแล้วว่าผมไม่บอก นะครับนักเรียนเนี่ยไม่ต้องรอรับข้อมูลจากผม สามารถทำได้ด้วยตัวเอง และสุดท้ายเขาเรียนวิธีการเรียนรู้หรือ learn how to learn ได้ ไม่มีการรอคำสั่งจากผมนะครับคุณต้องปฏิบัติงานเองตามแผนการทำงานที่คุณวางเองและคุณร่วมมือกันเพื่อ สอบผ่านวิชา Project Base ของผม